TUF ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
ถ้าพูดถึงอาหารอิตาเลียนนะคะ คุณผู้ชมนึกถึงอาหารประเภทไหนกันคะ ถ้าอย่างคนที่ชอบทานอาหารอิตาเลียนนะคะ ก็ต้องนึกถึงพิซซ่าหรือว่าพาสต้าสปาเกตตีกันใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะจะมาพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพาสต้าชนิดหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าฟูซิลี่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะชวนคุณผู้ชมมาทำพาสต้าซอสสีชมพูกันค่ะ จะหน้าตาน่ารักแล้วก็น่าทานแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะอย่างแรกเลยค่ะพาสลีย์นะคะ วิปปิ้งครีมค่ะ พริกไทยดำ ซอสสปาเกตตี้หรือว่าซอสมะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่ซอยละเอียดนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เส้นพาสต้านะคะ ที่เราเรียกว่าเส้นฟูซิลี่นั่นเองค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ ใบโหระพา ชีสพาเมซาน เกลือ กระเทียม แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะทานอาหารทั้งทีก็ต้องมีโปรตีนด้วยนะคะ นี่เลยค่ะทูน่าสเต็กในน้ำมันดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอาพาสต้าเนี่ยแหละค่ะ ไปต้มให้สุกก่อนเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ จะช่วยให้พาสต้าของเรานะคะ มีรสชาติค่ะ แล้วก็ใส่เส้นฟูซิลี่หรือว่าเจ้าพาสต้านี่ลงไปเลยนะคะ สักประมาณ 6-8 นาทีค่ะ หรือว่าเส้นพาสต้าแต่ละเส้นเนี่ยจะมีระยะเวลาในการต้มไม่เท่ากันนะคะ ทางที่ดีคุณว่าก็ดูที่ฉลากก่อนเลยดีกว่าค่ะ จะได้รู้ว่าต้องต้มนานเท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูเส้นอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเทน้ำออกกันดีกว่าค่ะ ได้เส้นฟูซิลี่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะสำหรับการทำพาสต้าของเราวันนี้นะคะ ใช้ไฟไม่แรงมากนะคะ คุณผู้ชม ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ที่เราหั่นเต๋าไว้ค่ะ หรือว่าจะซอยก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ คุณผู้ชม เราก็ ค่อยๆผัดไปค่ะ ให้หัวหอมนั้นเขาสลดลงนะคะ แล้วก็คลายน้ำออกมาค่ะในระหว่างที่เรารอนะคะ ให้หอมใหญ่สลดค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทูน่ากันค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นทูน่าสเต็กในน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทูน่าเนี่ยเป็น อาหารที่มีประโยชน์มากๆ เป็นปลาที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำค่ะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักอยู่ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าแทบจะไม่มีไขมันเลยค่ะ แล้วก็มีเจ้าโอเมก้า 3 ด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าทำให้รู้สึกว่าอิ่มท้องค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ที่เกิดจากหลอดเลือดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าโรคหัวใจด้วยค่ะ ทานแล้วก็สุขภาพดีแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยีปลาทูน่าไว้หยาบๆแบบนี้ละค่ะ หอมสลดแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวใส่ทูน่าลงไปเลยค่ะ ผัดนะคะ จนทูน่าเริ่มเปลี่ยนสีค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมใส่เส้นฟูซิลี่ลงไปนะคะ หรือว่าเจ้าพาสต้านั่นเองค่ะ ซึ่งพาสต้าเนี่ยนอกจากพวกเส้นสปาเกตตี้ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี หรือว่ามักกะโรนีแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยเขามีอยู่หลายชนิดมากเลยค่ะ มีทั้งที่แบบเป็นรูปโบก็มีนะคะ เป็นรูปเปลือกหอยก็มีค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีลักษณะในการใช้งานในการปรุงอาหารแต่ละประเภทไม่เหมือนกันค่ะ คุณว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าศึกษามากๆเลยค่ะ นี้เสร็จปุ๊บนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ พาร์เมซานชีสค่ะ จะซื้อแบบเป็นผงก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อแบบที่มาขูดเองก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยค่ะ พอชีสเริ่มจะละลายแล้วนะคะ คุณผู้ชมตามด้วยนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะคือซอสสปาเกตตี้ค่ะ หรือว่าซอสมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าจะให้ทำใหม่เลยเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าวิธีการทำเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยาก อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ ครีมหรือว่าวิปปิ้งครีมนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็น double cream ก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยซอสพาสต้าจะมีเป็นซอสครีมถูกไหมคะ หรือว่าเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกครึ่งค่ะ เพราะว่าใช้ทั้งมะเขือเทศแล้วก็ซอสครีมค่ะ ทำให้เราได้พาสต้า pink sauce หรือว่าพาสต้าซอสสีชมพูนั่นเองค่ะคุณผู้ชม พอเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่เครื่องเทศของเราลงไปนะคะ นี่ก็คือพาสลีย์สับค่ะ เป็นเครื่องเทศที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับอาหารอิตาเลียนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะใบโหระพาค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำอาหารอิตาเลียนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ เราก็สามารถทำพาสต้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพาสต้าในวันนี้ของเราหน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ จะได้มาทานกันนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ อย่างที่กู๊ดบอกค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ สามารถทำได้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ใส่คุณค่าทางโปรตีนจากทูน่าลงไปด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับเมนูมื้อเที่ยงของกู๊ดวันนี้นะคะ พาสต้าซอสสีชมพูค่ะ อร่อยน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ จาก Select Tuna ในเครือ TUF ค่ะ ที่ทำให้เรามีอาหารอร่อยๆวันนี้ทานนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะคุณผู้ชม